ทรายเดอะเฟสอวดหุ่นท้าแดดใส่ทูพีซสีแสบตาแข่งกับพระอาทิตย์ ทรายเดอะเฟสนางแบบนักแสดงชื่อดัง อวดหุ่นท้าแดดโพสต์ภาพชุดแซ่บ นุ่งทูพีซสีแสบตา แคปชั่นร้อนแรงแข่งกับพระอาทิตย์ แต่รูปสุดท้ายทำเอาแฟนๆแห่แซวหนักมาก หายหน้าหายตาไปนาน กลับมาทีทำเอาไอจีต้องลุกเป็นไฟ เมื่อทราย ศศิญา วิสุทธิปราณี หรือที่รู้จักกันในนามทรายเดอะเฟสวัน ซึ่งเป็นอดีตนักแสดงสังกัดช่อง 7 และมีชื่อเสียงจากผลงานการถ่ายแบบและการแสดงในละครยักษ์แนวพีเรียด เรื่องเพลิงพระนางในบทของเจ้านางเรือนแก้ว ตัวละครนี้ได้รับกระแสจากแฟนๆอย่างมาก จนทำให้หลายคนเรียกทรายว่าอีเรือนแก้วอีกด้วย ซึ่งล่าสุดสาวทรายได้ออกมาโชว์ภาพเซ็ตลุคสุดแซ่บในทริปเที่ยวทะเลผ่านทางอินสตาแกรม ในชุดทูพีซสีส้มสะดุดตาท้าแดดท้าร้อนสุดๆ พร้อมกับแคปชั่นร้อนแรงว่าแข่งกับพระอาทิตย์ จนหลายคนฮือฮาหนักมาก งานนี้ด้านแฟนๆ ได้ออกมากระหน่ำไลค์รัวๆ พร้อมทั้งคอมเมนต์อีโมติคอนรูปไฟ และแซวถึงภาพสุดท้ายเพราะเป็นภาพที่หวานใจของสาวทรายได้หอมแก้ม ทำเอาสวีทหวานกันยกใหญ่ ชาวเน็ตต่างกันแสดงความคิดเห็นเข้ามามากมาย อาทิ เกลียดรูปสุดท้ายสุดๆไปเลยค่ะ ระหว่างหุ่นกับรูปสุดท้ายอันไหนแซ่บกว่ากัน พูดสิคะ เกินต้านโดยเฉพาะรูปสุดท้าย หน้าฟาด รูปสุดท้ายไม่ไหวอ่ะ ชอบความขิงนี้ เป็นต้น